สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้มีแกงไอ้ผัดเห็ดนะครับ ผัดเห็ดลมเห็ดตะไคร้นะทุกคนผัดใส่หมูครับ นี่ เมนูบ้านๆอร่อยอร่อยครับ มาดูกันนะครับผมโอ้โหหอมจังเลยครับเพื่อนๆทุกคนอืม นี่ก็เครื่องแกงของเราง่ายๆนะครับ โอ้ วัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมลงไปเลยครับ นี่คือหมูสับครับเพื่อนๆทุกคน คั่วคั่วไอ้นี่ก่อนพอประมาณนะครับเครื่องแกงของเราก่อน
มันหอม
ให้มันหอมก่อนนะครับ พูดได้คุณก็พูดได้เสริมได้ไม่เป็นไรหรอก
เออ
เสริมได้ นี่ลงไปแล้วจ้า อืมหอมจังเลยครับ นี่ วัตถุดิบของเราวันนี้เห็ดตะไคร้แล้วเห็ดลมครับ เห็ดธรรมชาติ บ้านของเราครับ รอให้สุกก่อนแล้วก็เอาเห็ดใส่ครับ โอ้หอมจังเลยครับ หอมมากเลย นี่วัตถุดิบของเราวันนี้ เมนูง่ายๆครับเมนูเด็ด เมนูบ้านป่า ว้าวเห็ดลมเห็ดตะไคร้นี่ อร่อยมากนะครับมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันเลยโอ้โห อืม หอมเห็ดตะไคร้ครับหอมมากเลย ครับ รอให้สุกก่อนนะครับ โอ้หอมเห็ดครับหอมเห็ดหอมเห็ดจังเลย มา
ไปจะอ้วน
กินข้าวด้วยกันนะครับนี่มาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อยู่บ้านครับ จะอะไรมากมายครับ
ตุรกีเลย
ในข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็โอ้แซ่บมากเลยครับ หอมจังเลย คั่วเห็ดคั่วเห็ดจ้าคั่วเห็ดอร่อยอร่อยเลย กินคั่วเห็ดด้วยกันนะคะ
ล้างน้ำคุก
น้ำล้างครกเทลงไปครับน้ำนัวตรงนี้แหละครับ